วันอังคารที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำ องค์พระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนองค์ที่สามครับผมนะ ให้ท่านได้ศึกษาแลกเปลี่ยนชมตรงนี้ครับผมนะ พระพุทธลักษณะของท่านเนี่ย เหมือนทั้งสององค์เลยผมสามองค์นี่เหมือนกันเลยครับผมนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะ คาบกุพิมพ์พระฐานพระองค์พระหน้าตาพระ ทุกอย่างครับผมนะ คนก็บอกก็แท้ แต่ไม่ใช่กุวัดมหาวันก็มีครับผมตรงนี้ ผมก็บอกเป็นพระไม่แท้พระเก๊พระปลอมก็ว่ากันไป ผมตรงนี้ ผมดูของคุณก็คุณก็เหมือนแบบยังไงก็เหมือนที่เขาไม่มีกันน่ะ หน้าตาอย่างนั้นลายกระหนกอย่างนั้นแปะๆมาข้างๆนะท่านดูลายกระหนกดิ เนี่ยลายกระหนกของพระเนี่ย อย่างองค์แรกไม่มีลายกระหนกเลยเพราะอยู่ใต้ฐานลึกอะข้าพเจ้า คิดสันนิษฐานดูว่าผมนะเออยังมีลายกระหนกข้างๆแล้วฐานพระเป็นชั้นๆนี้คุณทำได้คุณเห็นไหมฐานพระอย่างเงี้ย คุณเห็นฐานพระในโบสถ์ไหมอย่างว่าที่ขิงมีกี่ชั้นห้าชั้นในของฐานพระท่าน แล้วก็องค์พระท่าน ในโบสถ์นะพระโบสถ์อ่ะ ถ้าหล่อองค์จำลองมีสามมั่งสี่มั่ง ห้าชั้นมั่ง เนี่ยฐานพระในโบสถ์บ้านคุณเนี่ยคุณนับดิเนี่ยมีกี่ชั้น เนี่ย ทุกท่านเนี่ยฐานพระที่โบสถ์อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น องค์ที่เขาบอกว่าเป็นพระกุมหาวันน่ะ ที่เขาขายกัน ทุกคนเนี่ยเนี่ย กับผมที่มีในประเทศไทยเนี่ยผมนะ มีแค่ชั้นสองชั้นเอง หน้าตาก็ กับผมนะเออท่านก็พิจารณาดูว่าผมตรงนี้ กับผมนะนี่ฐานรอยนิ้วมือ รอยอะไรรอยนิ้วมืออย่างเงี้ยนิ้วโป้งเงี้ยผมตรงเนี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ ความคิดเห็นส่วนตัวตรงนี้ก็ผมนะแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะใครมาหลอกท่านได้ต้มตุ๋นท่านได้แล้วกัน คือถ้าพระใหม่ท่านเช่าร้อยสองร้อยห้าร้อยพันสองพันไม่เป็นไรตรงนี้แต่เช่าหลักล้านเนี่ย ล้านสองล้านสามล้านหรือหลักแสนก็แล้วแต่ตรงนี้ท่านต้องคิดให้มากครับผมตรงนี้ แต่คุณเบื่อแล้วไม่ชอบแล้ว ปีสองปีห้าเดือนหกเดือน ไปคืนได้ในเงินเต็มโอเคตรงนี้ มันมีฮะอย่างนั้นนะมันน้อยคนน่ะร้อยจะเจอสักคนหรือเปล่า บอกคุณรับประกันรับประกันกันเนี่ย โอเคนะครับตรงนี้ จากคุณเศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยเออ หลักพันล้านขึ้นไปเออคุณไม่คิดอะไรอีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งเศรษฐีหลายหมื่นล้านด้วยเป็นแสนล้านโอเคจบอะ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้พระเกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีพระแท้สักองค์พระเบญจคีครับผมนะ อย่างท่านเปรียบเทียบกันดูครับผมนะ อีข้าพเจ้าไปคิดถ่ายทำตรงนี้อีกครับผมตรงนี้เออเผื่อ อนาคตไม่ได้ถ่ายอีกเออหรือว่าโทรศัพท์เสียไปอะไรพวกนี้มันเกิดเกิดได้หมดอะ เราได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับผมเนี่ยเนี่ย เนี่ยท่านฝากข้อคิดไว้ดูครับผมนะ ท่านวิเคราะห์ดูท่านวิเคราะห์ดูใช้สมาธิสติปัญญากันดูครับผมนะ ว่าฐานพระพุทธที่บ้านในโบสถ์ท่านมีกี่ชั้น เนี่ยมันบ่งบอกได้เลยครับผมว่าเป็นพระแท้พระเกพระถึงยุคไหม หรือสร้างกันเองขึ้นมาบอกว่า เป็นพระรอดกุวัดมหาวันพระจามทวีท่านทรงสร้างพระฤาษีทรงสร้าง เราสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า จะขายกันเนี่ย วันนี้วงการนี้มันพูดยากครับผมนะ มีปัญหาเงี้ยเยอะแยะ พระไปฝังก็มี พระตัวเองทั้งนั้นแหละครับตรงนี้ มันมีหลายข้อหลาย ข้อสงสัยเยอะแยะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวข้าพเจ้ามีพระใหม่จะให้ท่านชมตรงนี้โดนขโมยไปด้วยพระรอดที่เช่าจามสนามสวยด้วย โอเคนะครับตรงนี้ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ